อ้ายจักสอบ เอาไปลงอันห้องชุดให้เพิ่นนำเด้อกระสอบ ก็คิดรวมกับข่อยแล้วก็ส่งไปว่าจักสอบ แม่น 330 มีเงินใส่มาจ่ายเจ้าเนาะ สวัสดีย่าน้องอันดาครับ บ่าวนนท์อันท็อป ยังนี่ ท็อปศาสตร์ไว้รอแม่อยู่ ได้บ่อยู่บุรีรัมย์ โอ้ยแม่ จังได๋เนาะ มีแม่แดง แม่แดงให้ข่อยปูน ข่อยยังคิดยากอยู่แม่เอ้ย นะครับ เดี๋ยวบ่าวนนท์ แม่เอาจังซี่เด้อ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิปูไว้ให้ แล้วแม่ก็มาจ่ายเงินกับแม่ ก็มาจ่ายเงินกับแม่แตนเด้อครับ มันจังมีสาดเนาะ บ่าวนนท์บ่มีสาดเลย ปีนี้ยังบ่ทันได้ไปซื้อสาดอยู่ ปีนี้ยังบ่ทันไปซื้อสาด อ้ายว่าแล้วมาฮอดจอดถึงแล้ว ขอแรงยกถังน้ำแข็งแหน่ ยกไปไว้หลังนี่ แล้วก็เอาน้ำใส่ไป อ้ายสิเลี้ยงน้ำดอก อยู่กับข่อยอิ่มตลอด
น้ำหยังอะ
น้ำปานะ ถังนั่นน่ะ ปูแม่นพูน ถังอันที่เขาใส่แช่น้ำลงทานนั่นแหม
ถัง อ่ะ งวดก่อนนั่นติ
แม่น นี่ก็เฮ็ดแล้วเด้นี่พี่น้องนะครับ แต่งใหม่แล้ว งามพร้อม ใส่ลาวลวดลายเบิดแล้ว ไปอ่ะ อ้าย หำ แม่ขอให้วันนี้ปลอดขน ปลอดฝน โอ้ย แม่สำรี สำรีครับ แม่นงเยาว์ชินกรจ้ะ เพิ่นว่า สวัสดีอ้ายพินลำโขงครับ บักผีตื่นแต่เช้า มันชวนข่อยไปซื้อลังตัวแม่ ข่อยยังบ่ทันมีเวลาไปซื้อนำ ให้ข่อยพาไปซื้อลังปะนะ ข่อยคือสิยากไปหน้าแท้ เบิ่งแดดออกแล้วท้องฟ้าเป็น โอ้ มื้อนี้ถือว่าปลอดฟ้าปลอดฝนดีอีหลีแม่ เบิ่งแน่นี่ ท้องฟ้าสารคามนะครับ บ่าวนนท์ แม่คือบ่เห็นลูกชายหล่าแม่รัดน้องทัด มื้อวานมาตั้งเวทีอยู่ครับแม่ เพิ่นนะครับแม่ เพิ่นนั่งไปเสนาเจ้าของทุนทบุรี 100 ไร่ครับ สวัสดีตอนเช้าเด้อแม่ มีได้มาลัยนำเจ้าบ่เนาะปีนี้เนาะ แม่อรพันธ์ครับ เอามาปูสาดนะครับ ผู้ที่เบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ สวัสดีป้าใหญ่ครับ ขอบคุณรูปหัวใจนะครับ ใส่ว่าสิเอาเงินไปใส่ถุงให้ อยู่พุ้นในห้องพุ้น ถ้าอยู่โทรไปก็บ่รับ จักแม่นตื่นสาย ตรงกลาง ตรงกลางๆ เด้อจ้า บ่ให้แหงนหน้า แม่สิเอาเงินไปให้จ่ายตอนถึงแล้วเด้อ ว่าซั่น ครับ จักผืนแม่ จักผืน แม่นงเยาว์ ชินกรครับ จักผืนแม่ นะครับ งานบุญนะครับ สวัสดีแม่สมหมาย แม่พือ ไม่มีปูสาดหน้าจอแล้วจ้า ว่าซั่นนะ เอา ปูสาดแม่ บ่าวนนท์ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าครับ เพิ่นว่าตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย ถ้าบ่ตื่นก็คนเฮาก็มิดจ่อยเท่านั้นแล้ว เพิ่นว่า